ดีครับสวัสดีครับผมตีธนบายนะครับวันนี้นะครับพี่ตีได้พาทุกท่านครับผมมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Z300 นะฮะสีเขียวเทานะครับสภาพป้ายแดงคันนี้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปกันนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านธนบายพระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับเราไม่มีกรอไมล์ 100% นะครับที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายเรากล้ารับการตรวจรถทั้งคันนะครับ1 เดือนเต็มเอาละครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับไปชมมาเลย รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมานะครับ 32,519 กิโลเมตรแท้นะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนี่ครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG นะครับ นี่ครับมือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ กุญแจคันนี้นะครับให้มาครบถึง2ดอกนะครับกุญแจสำรองยังไม่เคยถูกใช้เลยนะฮะคันนี้สภาพสวยเหมือนใหม่นะครับเห็นไหมฮะ 30,000 แล้วนะครับแต่ยังสภาพสวยเหมือนใหม่ นะครับสีถังเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเลยนะครับ เบาะนั่งเดิมนะครับเบาะนั่งเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับรวมถึงเบาะซ้อนด้วยเช่นกันนะครับเห็นไหมครับ อ่ะมาชมที่ด้านหน้าบ้างนะครับ ปั๊มเบรกบนเดิมนะครับนี่นะฮะสภาพสวยเลยนะครับต้องบอกว่าหมื่นกว่ากิโลก็เชื่อนะฮะแต่นี่คือ 32,000 กิโลเมตรแท้นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับบังโคลนหน้าเดิมมีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเราให้เห็นกันเลยนี่ นะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่นะฮะนี่ครับโอ้โหเต็มเต็มเลย จานเบรกด้านหน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะนี่คือ 32,000 กิโลเมตรแท้นะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้ามีรอยหินบ้างครับตามการใช้งานนะครับ คาลิปเปอร์ด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ กาบหม้อน้ำแต่งนะครับหน้าเครื่องนะครับสวยใสจริงๆเห็นไหมครับ นี่คือ 32,000 กิโลเมตรนะฮะ โอ้โหสภาพได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวานะครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยล้ม พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับพักเท้าเดิมเลยนะฮะคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน นี่ครับโอ้โห 30,000 กิโลเมตรแล้วนะครับยังสภาพได้ขนาดนี้นะฮะ จานเบรกด้านหลังนะครับ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับนี่นะฮะ ยางด้านหลังเบิกใหม่เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ครับบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ มาครับ โซ่สเตอร์เดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ครับนี่เห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะ แขนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับเห็นไหมครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับสวยใสจริงๆนี่ครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรอยหินบ้างเล็กน้อยนะครับเห็นไหมฮะ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับที่ 80% นะครับส่วนรายละเอียดตัวรถเงินดาวน์เงินผ่อนนะครับและราคารถนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำมาทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับ Channel Thundersuperbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ